ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ก็วันนี้มาขุดมันอยู่ที่สวนครับผม ก็ อันนี้เป็นพันเก้าเก้านะครับ พาท่านผู้ชมเดินชมก่อน ก็เดี๋ยวกำลังเก็บต้นพันธุ์มันอยู่ เพราะว่าต้นพันธุ์มันลูกค้าก็สั่งอยู่ พาท่านผู้ชมเดินชมหัว หัวดีครับสำหรับพันเก้าเก้าของเรา ครับผมเนี่ย ก็ หัวใช้ได้เลย ดินเอ่อท่านที่เป็นดินมีหินนะครับผม อันนี้บอกเลยดินดิน ดินที่เป็นหินมีหินปะปนนะครับผม อันนี้บอกเลยว่าพันธุ์นี้หัวทะลวงดี หัวทะลวงหินได้ดีอยู่ครับผมเนี่ยอ่า ตรงเนินตรงนี้ก็มีโซนที่เป็นหินอยู่ปะปายอยู่ครับผม หัวจะค่อนข้าง ทะลวงไปในหินน่ะดีครับผม แต่ว่าส่วนที่เป็นดินดำล้วน ไม่มีหินก็ ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ครับผม แต่ว่าเคยปลูกพันธุ์อื่นแล้วตรงที่เป็นหิน ทะลวงสู้พันธุ์นี้ไม่ได้นะครับ ความยาว เกือบเมตรนะครับหัวหนึ่งหัวหนึ่งโอ้โหอันนี้พันกันเป็นเกลียวเลย นี่อย่างนี้เลย ครับก็ดูเอาแล้วกันครับท่านผู้ชมช่วงนี้ถ้าท่านสนใจที่จะมาดูไร่ดูอะไรของเราผลผลิตของเราก็เรียนเชิญได้นะครับผมเพราะว่ากำลังขุดกันอยู่ ครับผม ก็ผลผลิตถือว่าใช้ได้ครับอ่าเมื่อกี้ได้ไปเนี่ยฮะ ไม่กี่แถวเองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดล่องมั้งเจ็ด เจ็ดล่องหรือแปดล่องเดี๋ยวนับดูอีกทีกัน ก็ความยาวนี่ก็ประมาณร้อยห้าสิบเมตรครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดล่อง ก็ ไม่ถึงไร่ครับผม ก็เมื่อกี้เต็มเทรลเลอร์ไปละคันหนึ่งก็เทรลเลอร์คันนั้นได้ประมาณเก้าตันกว่าๆนี่ยังไม่ไม่ไม่เต็มไร่ดีนะตรงเนี้ย ครับ ก็ถือว่าผลผลิต บอกเลยว่าใช้ได้ ครับ เดี๋ยวให้แฟนเพจได้ชมหัวกันอีก ครับผมเพราะว่า พันธุ์นี้เรา ทำ คลองในพื้นที่ คือเราปลูก ค่อนข้างเยอะและก็ จำนวนมาก เพราะว่าผลผลิตที่ได้ ก็คืออย่างที่เห็นนะครับผม เนี่ยความยาวของเขาจะค่อนข้างยาว หัวทะลวงดีครับผม ครับอันนี้ยิ่งถ้าทำร่องใหญ่ๆครับผม ก็บอกเลยว่า สุดไหนสุดหนึ่งอะอ่ะไปตามร่อง เนี่ย ก็เกือบเมตรนะฮะเนี่ย แปดสิบเก้าสิบเซนความยาวของหัว ฉะนั้นผลผลิตที่ได้ก็เลยเป็นที่น่าพอใจครับสำหรับ เอ่อเราก็ทำหลายสายพันธุ์อยู่ครับผมเพียงแต่ว่า พันธุ์ไหนที่มันให้ผลผลิตดีเราก็จะเก็บพันธุ์นั้นไว้แล้วก็ขยายพันธุ์เรื่อยๆแต่ก็ต้องปลูกหมุนเวียนสลับกันบ้างนะครับผมเพื่อจะลดโรคแล้วก็ เพิ่มผลผลิต ให้ได้ต่อเนื่องครับผม เพราะว่าของเราเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ พันธุ์ไหนก็ได้ที่มันได้สิบตันหรืออะไรเงี้ย เราก็จะยึดครองพันธุ์นั้นไว้ แต่ถ้าพันธุ์ไหนที่ไม่ได้เราก็ต้องปล่อยผ่านไปเพราะว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับดินเรา หรือก็อาจจะเหมาะกับดินแบบชนิดอื่นครับ เพราะว่าไร่ของเราอยู่ตรงนี้ ก็เลย ทำ พันธุ์ต่างๆแล้วถ้าพันธุ์ไหนที่มันได้ผลผลิตดีเราก็จะครองพันธุ์นั้นไว้ครับผม ก็ยังไงขอบคุณแฟนเพจและก็ ลูกค้าที่อุดหนุนต้นพันธุ์เราด้วยนะครับผม ท่านอยากจะมาเยี่ยมเยี่ยมชมเราก็ยินดีนะครับช่วงนี้ <coughs> เพราะว่าเราก็ขุดมันอยู่ ครับ ก็วันนี้มีลูกค้าจากฉะเชิงเทราครับ จะมารับต้นพันธุ์มันด้วยตนเอง ก็ยินดีนะครับผม เมื่อวานนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทาง สนามชัยเขตนะครับ สั่งต้นพันธุ์เราไป ครับผม ต้นพันธุ์ก็มีสวยๆอยู่ครับผม ก็เตรียมไว้ให้แล้วครับกำลังขนต้นพันธุ์อยู่ ยังไงฝากขอบคุณแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม ที่ติดตามรับชมช่องของเราฝากเป็นกำลังกำลังใจให้ด้วยครับ ช่วงนี้ราคามันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับช่วงนี้ มันรวมก็อยู่ประมาณสองบาทหกสิบเจ็ดสิบครับผม ถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งดีก็สามบาทสามบาทกว่าครับผม ก็ท่านที่ต้องการต้นพันธุ์มันนะครับก็ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้ว สนใจก็ลองเอาไปปลูกกันดูนะครับผมเพราะว่าแต่ละสายพันธุ์แต่ละ ชนิดก็มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันอยู่ครับผม สำหรับผมเองก็ ปลูกหลายๆสายพันธุ์อยู่ครับ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้สนใจโทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมต้นพันธุ์เรามี สวยๆเลยครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆท่านครับผมโอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ